สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับมาพบกันเช่นเคยวันนี้ ตรงกับวันอาทิตย์ที่สี่เมษายน ก็ มาอยู่ที่หน้างานของเราเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ มาพบกัน นะครับ กับทีมงานเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนาโมเดลนะครับ วันนี้ได้ทำการ ขุด เป็นวันที่ สี่นะครับเป็นวันที่สี่ กับพื้นที่ตรงนี้อยู่ที่ บ้านพรหมสวรรค์นะครับ อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด สี่เมษายนนะครับมาดู นี่ เดือนสี่เดือนห้านะครับ มาดูพื้นที่ตรงนี้นะครับน้ำดีมาก นะครับ เจาะลงไปยังไม่ลึกเท่าไหร่นะครับน้ำก็ สุดยอดจริงๆอะครับดูการออกของน้ำแล้วโอ้โห ผมว่า ไม่มีแห้งนะครับ ไม่มีแห้งแน่นอนเลย นี่ดูนะครับ จากพื้นดินเดิมลงไปประมาณ ยังไม่ถึงสามเมตรดีนะครับ นี่เป็นอะไรที่ สุดยอดมากเลยนะครับแต่บริเวณแถวนี้ไม่มีใคร ขุดบ่อเท่าไหร่นะครับ หรือว่าเป็นกับ ภูมิประเทศนะครับ ด้านโน้นนะครับ จะมีหนองนะครับ หนองใหญ่นะครับ หนองน้ำนะครับอยู่ด้านโน้นทิศใต้นะครับ นี่ครับเลย ป่าอ้อยนี้ไปนะครับ เพราะว่าทางนู้นน่าจะเป็นเนินป่าอ้อยเป็นเนินนะครับ ตรงที่ เราขุดนะครับ จะเป็นที่ลุ่มต่ำกว่า ทางโน้นนะครับก็เลยน่าจะ ภูมิประเทศอาจจะดีนะครับน้ำถึงได้ออกนะครับเป็น ที่เราขุดลงไปนะครับเป็น ชั้นดินลูกรังนะครับ พ้นชั้นดินลูกรังไปก็จะเป็นชั้นดินเหนียวนะครับดูจากการที่ทีมงานของเราได้ขุดลงไปนะครับ แสดงว่าจุดตรงนี้นะครับน้ำดีมากนะครับ น้ำที่ออกมานี้นะครับไม่ใช่เป็นน้ำ น้ำใต้ดินนะครับเป็นน้ำบนผิวดินนะครับอยู่ที่ระดับประมาณ เมตรห้าสิบนะครับ จากการขุดลงไปน้ำก็ออกนะครับ ออกดีมากนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะซูมให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ น่าจะถ้าเจาะสะดือนี่ น่าจะมีโอกาสได้ เจอตาน้ำ นะครับแต่ไม่ทราบว่าจะ อยู่ลึกหรือหรือว่าอยู่ตื้นนะครับก็ต้องติดตามชมต่อไป นะครับ บ่อตรงนี้นะครับเป็นแม่บ่อนะครับหรือว่าเป็น บ่อหลักนะครับ พื้นที่ที่เราทำการขุดตรงนี้ก็ เน้นนะครับเน้นน้ำนะครับ น้ำให้ เยอะนะครับเพราะว่า พื้นที่ตรงนี้นะครับจะทำที่ อยู่อาศัยนะครับทำที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ ก็จะทำคล้ายๆเกาะส่วนตัวนะครับในอนาคตก็อาจจะเป็น ทำกิจการ หมูกระทะหรืออะไรนะครับก็ไม่แน่อันนี้เป็นเรื่องของอนาคตนะครับเพราะว่า ถ้ามีน้ำในจุดตรงนี้นะครับจะเป็น บรรยากาศที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่าถ้ามีน้ำล้อมรอบแล้วนี่ นะครับ บรรยากาศก็ย่อมมีนะครับทำให้ เย็นสบายนะครับเย็นสบาย อ่า ก็จะ ทุกคนนะครับก็อาจจะชอบอากาศที่ได้เป็นธรรมชาตินะครับ ถ้าเป็นร้านอาหารหรือว่า เป็นอะไรก็จะ ดีนะครับได้มานั่งสูดอากาศพักผ่อนอย่าง สบายหูสบายตานะครับเพราะว่า ตรงนี้นะครับ น้ำจะกว้างมากนะครับ พายเรือเล่นหรืออะไรก็ได้นะครับเพราะว่าจะขุดล้อมรอบเลยทำเป็นเกาะนะครับ บางจุดก็อาจจะเล็กแคบนะครับบางจุดก็อาจจะกว้างนะครับแต่ก็รอบไป เกือบพื้นที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็ต้องรอชมว่าท่านเจ้าของนะครับจะขยาย กิจการทำอะไรบ้างนะครับ ดูลักษณะดินนะครับ ปลูกกล้วยปลูกมะพร้าวน้ำหอมนี่สุดยอดมากนะครับจากที่ ผมสังเกตมานะครับขนาด ดิน แถวแถวบ้านนะครับ หรือว่าของผมเองที่ผมได้ทำการขุดของตัวเองนะครับเป็นดินทราย แต่ก็ ปลูกกล้วยปลูกอะไรก็โอเคนะครับ ยิ่งยิ่งดินลูกรังแบบนี้นะครับยิ่งชอบนะครับกล้วย ที่ สวนนะครับผมได้ ให้เขา ขนมาให้นะครับ คือซื้อดินนั่นแหละดินแบบลักษณะลูกรังแบบนี้นะครับ แล้วก็ มาปลูกกล้วยรู้สึกว่ากล้วยนี่ตอบรับในการ ลักษณะดินแบบนี้เป็นแร่ธาตุที่ว่า เป็น ดินลูกรังนะครับชอบ อาจจะเป็น ดินลูกรังนี่เวลาฝนตกมาอาจจะ ไม่แน่นเหมือนเหมือนดินทรายนะครับถ้าดินทรายเนี่ยจะแน่นไม่มีโพรงอากาศไม่มีอะไรนะครับแต่ดินลูกรังนี่ ถือว่าดีนะครับดีมากๆเลย นะครับเพราะว่าเป็นโพรงอากาศทำให้ น้ำนี่ ลงไปได้แล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นออกซิเจนให้รากต้นไม้นั่นเองนะครับ ต้นไม้ก็จะโตจะงามดีกว่า นะครับ ก็ต้องติดตามชมนะครับ อันนี้คือ ตามที่ผมได้เก็บข้อมูลมาเบื้องต้นจากของตัวเองนะครับ ดินทรายนี่จะไม่ค่อยดีนะครับถ้าดินแบบนี้นะครับถึงถึงเขาจะอยู่ลึกแต่เป็นแร่ธาตุในตัวของเขานะครับเป็นแร่ธาตุ เพราะว่าผมได้ทดลองปลูก กล้วยมะพร้าวมาแล้วนะครับก็ตอบสนองรับดี นะครับตอบสนองดีนะครับทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตดีกว่าดิน ดินทรายนะครับ นี่ นะครับ หรือว่าเป็นการ ปลูกทุเรียนนะครับ ทุเรียนนี่จะชอบดิน ลูกรังนะครับเพราะว่าไม่อมความชื้นนะครับเขาจะชอบน้ำ แต่ไม่อมความชื้นนะครับ ดินลูกรังนี่ดูลักษณะน้ำที่ออกมาจากรู ลูกรังนะครับ ก็มันเป็นลักษณะดินโพรงนะครับดินโพรงที่ทำให้ ดูนะครับแป๊บเดียวนะครับนี่น้ำ เอา นี่นะครับ ทีมงานของเราก็นะครับ พิทิศนะครับพิทิศ <laughs> ขับรถไถนะครับ ตัดผม skinhead <laughs> เหมือนเหมือนพิทิศศึกใหม่เลยนะครับตอนนี้ <laughs> เออนี่ ดูนะครับ เหมือนพิทิศศึกศึกใหม่เลยตัดผมเมื่อวานก่อน ต้องสูบน้ำออกแล้วนะครับตอนนี้โอ้ นี่แค่ไม่ถึงชั่วโมงนะครับถ้าค้างคืนนี่ ผมว่าต้องใช้เครื่องสูบ เพิ่มอีกนะครับ ต้องไปหาเครื่องสูบเพิ่มอีกแล้วนะครับนี่ ก็ติดตามชมต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับดินดีมากเลยยอมรับว่าดินเขาดีมากนะครับ ข้างล่างนี่เป็นดินลูกรังแล้วก็ผ่านลูกรังไปจะเป็นดินเหนียวนะครับ ไม่ทราบว่าความลึกของสะดือน้ำจะอยู่ที่กี่เมตรนะครับก็ รอติดตามชมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมอีกครั้งเนาะ นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ที่ติดตามชมผลงาน ขอบคุณสวัสดีครับ